เหนื่อยจังเลย โอ้ย ซื้ออะไรนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายาอะไรวะ ช้างล้มอะไรไม่รู้ลมช้างอะไรไม่รู้ของยายนีอ่ะ ยายนีสวีเดนมา เพราะว่าเป็นที่แบบถูกที่สุดอะเนาะ ไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่า แต่ลองวันนี้วันแรกเขาบอกว่าให้ที่จริงอะให้กินแค่วันละเม็ดเนาะแบบเช้าหรือว่ากลางวันนี่แหละ แล้ว ถ้าแบบสูตรลมช้างเลยก็คือให้เริ่มสองเม็ดไปเลยเช้าหรือว่ากลางวันก็ได้ แต่เราก็ลองหนึ่งเม็ดตอนกลางวัน แล้วก็หนึ่งเม็ดตอนเย็น แต่ก็ยังหิวอยู่ ก็เลยซัดกีวีไปลูกหนึ่งละ เอ้ยไม่ใช่กีวีอะไรวะเอาโคโวคาโดไปลูกหนึ่งละ เดี๋ยวจะ ให้กิน เพิ่งเลิกงานสามทุ่มครึ่งนะ แล้ววันเนี้ยแถว หมู่บ้านนะเขามีอะไรนะไฟไหม้เว้ย ที่จริงก็ไม่รู้นะเขาทำงานตามปกติ แต่ เพื่อนพนักงานเอ็กซ์ตร้ามันโทรมาเว้ยมันโทรทั้งโทรศัพท์ไม่พอมันโทรทั้งโทรศัพท์ที่ทำงานด้วยที่แบบเรียกว่าอะไรมือถือที่ทำงานด้วยก็เลยเอ้าอีเหี้ยใครโทรมาวะ วันนี้ก็ได้ไปรับ กินอะไรพี่ใหญ่ไปรับ <laughs> เอารถ ที่ทำงานเติมน้ำมันก็เลยแวะไปรับ อันนี้นะแพ็กเกจอีกแล้วกิติพร ไม่รีเลยอ่ะก็ได้เสื้อกันหนาวมาแล้วนะสองตัวเนี่ยจากทาวเดราเนี่ยซื้อมาประมูลมา แล้วก็ลืมแล้วก็ไปใส่ประมูลเสื้อกันหนาวอีก สองตัวแล้วก็แบบตายแล้วกูไม่อยากไม่จ่ายตังค์ถ้าสมมติแบบไม่จ่ายตังค์เขาเขาก็จะให้แบบไม่ดี feedback เนาะก็ยังไม่ติดต่อคนขายเลยก็คิดว่าคง ไม่เอาเพราะว่า เยอะแล้ว อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวแล้ว อันนี้หนึ่งตัว <laughs> เป็น แต่ตัวเนี้ยเขาอ่ะมีป้ายติดด้วยนะตอนที่ดูอ่ะเอาหายไปไหน
ประมูลอันนี้ประมูลมาได้สี่ร้อยเพราะว่าป้ายติดตั้งพันสามร้อยอ่ะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบว่าแบบที่เขาลดราคา แล้ว ราคาที่ติดอ่ะไม่ใช่ราคาลดราคาไงเขาน่าจะได้ลดราคามาไม่งั้นคงไม่มาขายราคานี้ เอาสีนี้เพราะว่า เพราะว่าไม่เคยมีสีนี้โอ้ยาวจังเลย ยาวคุมตูดเอ้ยความยาวแบบนี้กำลังพอดีแล้วก็มีซิปด้วยเฮ้ยแต่ตัวนี้ใหญ่พอดี โอ้ยซิปมาตรฐานยี่ห้อยาสนะเฮ้ยทำไมมันดูใหญ่อะ แล้วก็ไม่มี โอ้ยใหญ่นะเนี่ย อุ้ยมันเป็นแบบไซส์ใหญ่อะมันเป็นไซส์ S ที่ใหญ่อะ มันเป็นไซส์ S ของ เขาเรียกว่าอะไรของแบบ ผู้หญิงที่แบบอายุเยอะหน่อยนึงหรือว่าเป็นไซส์ S แบบสำหรับคนที่เขาตัวใหญ่อะ โอ้ยกระเป๋าดีเพราะว่าซิปอย่างหนาเลยซิปอย่างดีแล้วก็ความยาวพอดีแล้วก็มีซิปข้างๆด้วยจะทำให้แบบไม่ต้องตันมากไปแต่เสียดายที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีสายปรับให้มันแบบให้มันดูเอวคอดอะ โอ้ยซิปดีมากเลย ซิปดูรู้เลยว่าเป็นมาตรฐาน โอ้ยตายตาย ตัวใหญ่อะเหมือนเป็นของผู้ชายเลยเหมือนแบบไซส์ S ผู้ชายอะ เดี๋ยวต้องลอง ถามพี่คนไทยว่าถ้าเจาะ เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยทำเป็นแบบ นี้ได้ไหม แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไร เป็นซิป ซิปอย่างเงี้ย <laughs> ซิปมัดขึ้นมัดลงใช่ไหม ซิปอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวไปส่องกระจกดูกัน
กินข้าวอิ่มแล้วภายในเวลาไม่กี่นาที แล้วก็จะมาเปิดของนะคะอุ๊ย อ๋อ อันนี้ Apotheke นี่หว่า อันนี้โคลนว่า Apotheke ของจาก อันนี้น่าจะจาก Tradera ที่ประมูลมา เหมือนยังมาไม่หมดปะวะ เอ๊ะ หรือว่าสองอันนี้ถุงสองสองพันสิบห้านี่แหละ เลกกิ้งกับ ต้องจัดก่อนว่าเดี๋ยวจะตัดโดนของปะเลกกิ้งกับเขาใช้นี่เนาะ เลกกิ้งกับ ยีนรีวายที่ไปประมูลมา ฮึบ มีเลกกิ้ง อันแรกเป็นเลกกิ้ง มองต้องมองความยาวขาก่อนว่า ยาวไปแม่นบอ ถ้ายาวไป เพราะว่าเขาเป็นหนังเลกกิ้งที่ข้างในอ่ะเป็นบุขนเว้ย มองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมืดอ่ะ ปรับแสงได้ไหมอ่ะ มันอ่ะมันจะเป็นแบบบุขน เออใช่แล้วมันเป็นซิปด้วยสิ ถ้าเป็นซิปที่ขาเนี่ยคือยากละ ถ้าจะตัด ตัดขึ้นหรือเปล่า ใดๆก็คือใดๆ มันยาวไปเพราะว่าคน นี่ของแมงโก้นะใส่เอส วัดคอก่อนแล้วค่อยไปลอง คือแบบมันเป็นขนข้างใน ไม่ใช่ไม่ใช่ขนอะก็เป็น อืม ค่อยว่ากันค่อยไปลอง เพราะว่าแต่ก่อนเคยมีหนังตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นแบบเลกกิ้งหนังไง ก็ อืม ก็เลยซื้อมา แล้วก็แพงด้วยนะ เหมือนร้อยกว่าด้วย ประมูลได้แล้วอะ มาเออไม่ใช่ร้อยกว่าใช่ เหมือนประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเหมือนประมูลได้ร้อยหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็ คนเดียวกันนะเนี่ย เราก็ไม่รู้ <laughs> ไอคน ไอ เหมือนแบบอีกวันหนึ่งอะประมูลได้แล้วก็ อีกวัน อีกสองวันต่อมาก็ประมูลอีกอันหนึ่งของเขา ก็เลยเสียค่าส่งสองรอบเลย เสียค่าว่าค่าส่งก็ร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบแล้วแต่ หมายถึงค่าส่งอาจจะห้าสิบเก้าหกสิบเก้าอะไรเงี้ย แต่สองสองสองถุงก็ มีขยะอีกแล้ว อันนี้เป็นยีนของ
โอ้ย
แล้วคนเดียวเดิมด้วยนะเพราะว่า
โอ้ย
ที่เรามีเรามีไซส์ยี่สิบห้าเว้ยแต่มันเป็นยีนยืด
โอ้ย
แล้วนี่มันเขียนยี่สิบเจ็ดไหนก็ลองมาดูสิ
โอ้ย
ยี่สิบเจ็ดก็ใส่ได้แล้วยืดปะวะ ยืดยืด ก็ยี่ห้าครับไปถ้าซื้อต้องซื้อสักยี่หกยี่เจ็ดเพราะว่า อ้วนขึ้น เขาเขียนว่ารีวายนะตอนที่ประมูลมันใช่รีวายหรือเปล่าทำไมเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยวะ เออมันก็รีวาย ทำไมรีวายมีภาษาญี่ปุ่นด้วยหรอ รีวี ฟังฟัง อันนี้เดี๋ยวค่อยไปลอง มีหลายภาษาไปซื้อจากไหน รีวายมีแค่ เราเขาซื้อมาจากญี่ปุ่นเหรอ นี่เป็นไง ว่าของเราก็มี ตัวหนึ่งนะ ต้องดูขาอีกแล้วว่ายาวไปหรือเปล่า <laughs> ขามันยาวไปค่อยไปตัดก็ได้ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ใส่ยีนหรอกว่าเพราะว่ามันเป็นหน้า หน้าหนาว อันนี้ก็ได้มาเกือบสองร้อยนะ เดี๋ยวค่อยลองนะ แล้วก็ เบื่อจังขยะอีกแล้ว เสื้อผ้าเยอะอีกแล้วนะนางฟอ เอาขยะไปทิ้ง แล้วก็อันนี้เป็นครีมที่สั่งแหละหรือว่าครีมทาหน้า ใช้ตอนนี้ใช้เวียนกันทั้งนีเวียแล้วก็ยูสลีนใช้ที่แบบ ที่ spotless แล้วแล้วเขาเรียก anti pigment อะ ที่แบบลดกระอะไรอย่างเงี้ยลดกระลดฝ้า แล้วของนีเวียมันจะถูกกว่า ยูสลีนไงที่ แล้วนีเวียมันจะแบบไม่ค่อยสามร้อยสวิชคนมันจะแบบสองร้อยเก้าสิบประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ใช้แล้วก็เฉยๆอะใช้มาสองขวดแล้ว ก็เลย แล้วก็เหลือยูสลีนอะขวดหนึ่งใช่ปะที่ยังไม่ได้ใช้ ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยสั่งยูสลีนมาเพิ่ม ว่าใช้ถูกใช้ถูกใช้เข้ากับหน้า ใช้แล้วแบบกระจาง เนี่ยแหละอ้าวทำไมกล่อง ใช้ตัวนี้นะ เนี่ยเซรั่มหรืออะไร เฮ้ยมันคนละแบบกัน Anti Dark Spot อันนี้มันก็สามร้อยกว่า ต่อกล่องเนาะ เนี่ย ฝาเปิดทั้งสองอันเลยอ่ะ อันนี้โครนาโปรเทคแพ็คไม่ค่อยเนี่ย เนี่ยก็ซื้อนะ อ๋อที่เรามีเราใช้อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ซื้อมาซื้อสองขวด สองขวดนี่ก็น่าจะอยู่ได้สัก สามสี่เดือนเลยมั้ง แล้วก็ซื้อโทนเนอร์มาเพราะว่าที่ใช้อยู่ใกล้หมดแล้ว ก็เลยซื้อมาสองอันเหมือนกัน ยี่ห้ออโคนะ ใช้ถูกกันหน้า ใช้สำหรับผิวแห้งนะอยู่สวีเดนเป็นคนผิวแห้งพอกลับไทยกลายเป็นคนผิวมันมองเวลาเพราะอยากจะกลับไปทำงานละ มีเท่านี้
เดี๋ยวจะไหนๆก็จะเก็บไว้ใน เขาเรียกว่าคลัง คลังสมบัติ เราลิ้นชักเฮเวีย เราก็จะมาดูกันสิ ว่ามันเป็นแบบไหน คนละแบบเว้ย ว่าคราวที่ใช้คราวที่แล้วอ่ะเป็น anti pigment ไง แต่อันนี้มันเป็น spotless นะ ทำไมฉันซื้อตัวนี้มาล่ะ anti dark spot ทำไมฉันซื้อตัวนี้มา ลดอะไรมา ว่า anti pigment น่ะ มันลดกระใช่ป่ะเราเห็นดิ แล้วนี้ฉันไปซื้อ anti dark spot มาทำไม ไม่เป็นไร คงจะทน